สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรชวดดูดวงช่วง หก สิงหาคมถึง สี่ กันยายน หกเจ็ด ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ดาวเด่น และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวชวดนั้นนะครับ คุณนั้นชาวหนูในช่วงนี้เป็นพวกที่พูดจริงทำจริง มีความอนุรักษ์นิยมสูงนะครับ มักจะมีความเป็นหัวโบราณนะครับ และเขาเรียกว่าถือตน ถือยศ ถืออย่างนะครับ หากโกรธเมื่อไหร่ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงและควบคุมอารมณ์ได้ยากอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปเรื่องของจิตใจจิตใจของชาวนักษัตรชวด ชาวชวดมักจะมีดีในเรื่องของความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์และอิสระ แต่ว่ามักจะคล้อยตามคนอื่นได้ง่าย และอ่านใจคนรอบข้างได้ดีได้เก่งอีกด้วยนะครับ และชอบที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา รักสวยรักงาม เป็นคนที่อารมณ์ดีนะครับ แต่ว่ามักจะมีข้อด้อย มีจิตใจข้อด้อยคือมีความคิดแปลกๆแผลงๆนะครับดื้อรั้นนะครับ อีกทั้งนะครับ บางช่วงนี้นะครับ จะมีความเซนซิทีฟสูงไปนิดนะครับ รวมถึงมีลางสังหรณ์ที่มันแม่นยำและคุณต้องระมัดระวังเรื่องของการอิจฉาริษยาจากคนรอบข้างอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวหนูนั้นนะครับ มักจะมีโชคทางการเงินจากหลายช่องทางด้วยกัน บางอย่างนั้นนะครับ คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคุณมีผู้ช่วยชั้นดีก็คือ คนในครัวเรือนของคุณ คนในครอบครัวของคุณนะครับ ที่จัดแจงเรื่องการเงินของคุณเป็นได้อย่างราบรื่นนั่นเอง ซึ่งการเงินของคุณนั้นนะครับ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินส่วนในมือของคุณนั้น คุณมักจะมีรายได้ที่มันแน่นอนนะครับ ด้วยคุณมีความเก่าเกมนะครับ และรู้เล่ห์เหลี่ยมพลิกแพลงต่างๆเนี่ย มันจึงทำให้การหาเงินของคุณนั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้ว่าจะมีอุปสรรคร้อยแปดยังไงก็แต่เนี่ย แต่ชาวชวดก็เอาตัวรอดไปได้นั่นเอง ส่วนเรื่องของเงินหมุนเวียนระยะสั้นๆนั้นนะครับ ถ้าถามว่าดีไหมคำตอบก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ คุณสามารถที่จะมีเงินเครดิต รวมถึงเงินหมุนที่ดีนั่นเอง ที่ยิ่งดีก็เพราะว่าคุณรู้จักคู่ค้า คุณรู้จักลูกค้า คุณรู้จักพฤติกรรมของมวลชนคนหมู่มาก รู้จักสาธารณชนนั่นเอง รวมถึงคุณมักจะมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบอย่างเป็นระเบียบ มีขั้นตอนในการคำนวณเงิน มีขั้นตอนในการจัดเก็บ มีขั้นตอนในการวางแผนต่างๆ ได้อย่างแยบยลนะครับ อีกทั้งสามารถที่จะปรับตัวได้เก่งในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของเงินหมุนอีกด้วยนะครับ และเจรจาต่อรองได้ดีเหลือเกินนั่นเอง และคุณมีหุ้นส่วนทางการค้าที่ดีนะครับ ที่ช่วยเหลือคุณมาเป็นอย่างดีนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวชวดคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากได้เงินเนี่ยตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ รวมถึงอะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเนี่ยหรือเคยมีอุปสรรคในเรื่องของการเงินเนี่ยให้มันหายไปให้หมด และเหลือเฉพาะสิ่งดีๆนะครับการเปลี่ยนแปลงดีๆนะครับเข้ามาเรื่องของการเงินนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงาน การงานของคุณมีความมั่นคงสูงก็เพราะว่าคุณเข้าใจเบสิกพื้นฐานของธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยเป็นอย่างดี คุณเข้าใจเล่ห์สนกลในต่างๆทั้งวิธี บนดินวิธีใต้ดินเนี่ยคุณเป็นหมด และคุณมีความสามารถในการตรวจสอบ ในเรื่องของเนื้องานได้เป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของงานเนี่ย จึงมีน้อยนะครับและคุณมักจะโชคดีในแง่ที่ว่าคุณมักจะมี คนอุปถัมภ์ที่มัน ไว้ใจได้ในเรื่องของงานเนี่ยมันทำให้ชาวชวดเนี่ยเบาแรงไปเยอะเลยนะครับในเรื่องของงานนั่นเอง อีกทั้งคุณมักจะมีงานในหลากหลายรูปแบบคุณสามารถหาผลประโยชน์จากการงานได้หลากหลายรูปแบบอีกด้วยนะครับมันจึงทำให้เนี่ย การงานของคุณมีความมั่นคงสูง แม้ว่าจะมีอุปสรรคและปัญหาเยอะก็ตามทีนะครับเพียงแต่ว่าคุณมีผู้ช่วยที่คอยช่วยเหลือคุณ อยู่เยอะนั่นเอง คุณจึงสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปไปได้ในท้ายสุดอีกด้วย แล้วการงานในความปรารถนาของชาวชวดคืออะไรล่ะ คุณอยากให้งานของคุณและทีมงานของคุณนะครับ ทำงานโดยปราศจากอุปสรรคหรือมีอุปสรรคน้อยที่สุดและหากมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างลุล่วงและทันท่วงทีอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวชวด การที่ชาวชวดเนี่ยยังคงมีความรักที่ดีก็เพราะว่า เป็นคนที่มีอารมณ์ดีในเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรักของคุณการสร้างปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวของคุณนั่นเองนะครับและบางครั้งคุณก็มีความอดทนสูงมีอุเบกขานะครับ และมีความโอนอ่อนผ่อนตามนะครับคนรักของคุณนั่นเอง อีกทั้งนะครับความรักของชาวชวดเนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อมีการเรียนรู้การใช้ชีวิตคู่ มาอย่างเนิ่นนาน และปรับตัว แบบเข้าใจคน ฉลาดทันคน และสร้างเสน่ห์ได้ดีอีกด้วยนั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าหากเป็นชาวชวดเนี่ย ที่ยังโสดอยู่เนี่ย ต้องการคนรักมาเคียงคู่ในช่วงนี้ อาจจะต้องเสี่ยงไปสักหน่อยนะครับระวังไว้สักหน่อยนะครับคุณอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่า หลงไหลคลั่งใครใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะครับ บางครั้งคุณอาจจะหน้ามืดตามัวจนเกินไปนะครับเพราะว่า คนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณนั้นนะครับ หากคุณคิดจะรับมาเป็นแฟนเนี่ยหรือมากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาทันทีทันใดเลยนะครับหากคุณมองว่าคนเนี้ยใช่ตกลงจะเป็นคู่แล้วเนี่ย ถ้าตกลงช่วงนี้มันจะปวดหัวและเดือดร้อนทันทีทันใดนะครับเพราะว่าคนที่คุณคิดว่าดีเนี่ย อาจจะซ่อนความลับอะไรบางอย่างอยู่นะครับและอาจจะเป็นพวกประเภทที่ มีคนรักอยู่แล้ว หรือมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแต่เขาไม่บอกคุณทั้งหมดนั่นเองนะครับคุณอาจจะ ซวยในเรื่องของของของรักเลยนั่นเองนะครับฉะนั้นช่วงนี้หากใครจะมีความรักใหม่ๆแล้วก็ คบเป็นเพื่อนไปก่อนจะดีกว่านั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนล่ะครับที่ชาวชวดปรารถนาคำตอบก็คือ คุณอยากได้คนรักที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่สามารถที่จะเข้ากันได้กับความที่คุณเป็นคนอนุรักษ์นิยมนะครับหรือหัวโบราณสักหน่อยประมาณนี้ หรือพูดง่ายๆว่าอยากได้คนรักที่มันส่วนผสมลงตัวนะครับอาจจะทำให้ชีวิตของคุณ ชีวิตรักของคุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาวชวดว่าคุณนั้นเป็นพวกที่ ตรงไปตรงมานะครับและโต้ตอบได้ฉับไวฉะฉาน มีสติปัญญาที่ดีมีความช่างสังเกตสูงและมักจะมีความรู้รอบตัว แต่บางครั้งก็ติดแบบพูดส่อเสียดพูดเสียดสีบ้าง หรือไม่บางครั้งก็ดูแบบหยิกแกมหยอกได้เก่งอีกด้วยนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวชวด สิ่งที่เป็นจุดแข็งและเป็นพลังในการนำพาความโชคดีมาสู่คุณก็คือเรื่องของความหนักแน่น ความชัดเจนความมั่นคงในการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามวางแผนที่คุณวางไว้นั่นเองนะครับรวมถึงมีสติปัญญา เรียกว่าทำอะไรเนี่ยจะมีระเบียบมีแบบแผนมีความรอบคอบสุดๆมีความสุขุมนุ่มลึกสุดๆนี่เองนะครับเด่นเรื่องของการใช้สมองต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าสิ่งเหล่านี้คุณชาวชวดเนี่ยทำได้ดีและทำให้เกิดการพัฒนา ในเรื่องของโอกาส และโชคลาภดีมาสู่ชาวชวดนั่นเอง มาดูในหมู่ถัดไปในเรื่องของดาวเด่นกันบ้าง ดาวเด่นสำหรับชาวชวดก็คือเลข สี่ และเลขห้า ในมุมถัดไปมาพูดในเรื่องของบทสรุปกันบ้างนะครับ เปรียบเปรยได้ว่าคุณเป็นหนูที่ ถูกชุบร่างทอง เป็นผู้ที่มีจิตใจดีและมีปัญญาดี หากทำอาชีพ รับราชการเนี่ยหรืองานอาสาเจ้านายเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่นะครับและมีข้าราชบริวารเยอะ ส่วนเรื่องของการค้าการขายต่างๆเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยอย่างรวดเร็วอีกด้วยนั่นเอง จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรชวดดูดวงช่วง หก สิงหาคมถึง สี่ กันยายน หกสิบเจ็ด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ